สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับแยมอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแยมก็จะมาบอกวิธีการล้างหน้านะคะ ของแยมที่แยมล้างเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็ช่วงนี้อย่างที่หลายๆคนรู้กันก็คือแยมมาอยู่ดูไบนะคะ ก็มา train นะคะ เพื่อจะเป็นแอร์นะคะของสายการบินเอมิเรตส์นั่นเองนะคะ ก็ทุกวันนะคะจะต้องตื่นเช้าแล้วก็กลับดึกนะคะ แล้วก็ต้องแต่งหน้าเยอะแบบเนี้ยทุกวันเลยทาปากแดงแล้วก็ แต่งตาเข้มคิ้วเข้มอะไรประมาณนี้นะคะทารองพื้นทุกวัน เวลากลับมาถึงบ้านนะเยมก็จะแบบว่าหมดแรงแล้วไม่อยากจะล้างหน้านะคะก็มีบางวันแบบว่าขี้เกียจล้างบ้างนะแต่ว่าพอดีเนี่ยแยมมีตัวช่วยนะคะ ที่แยมพกมาจากเมืองไทยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ เจ้า Medileen นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นตัวช่วยที่ช่วยแยมได้มากๆนะคะ ตัวนี้แค่ตัวเดียวนะคะ สามารถล้างเครื่องสำอางได้ทั้งหมดเลยค่ะ ยกเว้นตานะคะ ที่จะมีมาสคาร่ากันน้ำอันนี้ต้องใช้แยกนะคะ ตอนนี้แยมก็จะใช้ของ ตัว Skin Plan นะคะ ตัวนี้อยู่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมีตัวนี้ตัวเดียวนะคะ สามารถล้างได้เกือบทั้งหมดเลยจริงๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแยมเองจะเป็นคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายมากนะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นตุ่มคันๆขึ้นมานะคะ ไม่มีสาเหตุเนาะ ตัวนี้โฟมของเขาจะเป็นฟองที่แบบว่านุ่มมากๆนะคะ เดี๋ยวแยมจะลองบีบให้ดูนะคะ เนี่ยโฟมของเขาจะนุ่มจริงๆนะคะ เป็นแบบนี้เลย เป็นเหมือนแบบวิปครีมอะไรแบบนี้เลยค่ะ คือไม่ใช่แค่ฟองนุ่มอย่างเดียวนะคะ เห็นแบบนี้เนี่ยล้างหน้าแบบว่าเกลี้ยงทุกอย่างนะคะแยมก็เลยติดใจนะคะ อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แล้วก็วันนี้แยมจะมาล้างหน้าโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแยมมีวิธีการล้างหน้ายังไงกันบ้างนะคะ ที่จะทำให้หน้านะคะใสแล้วก็ไม่เป็นสิวค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ในการล้างหน้านะคะแยมก็จะพรมน้ำนะคะ ลงไปบนหน้าก่อนนะคะ อุณหภูมิของน้ำที่แยมใช้ปกตินะคะ ก็จะเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ จะไม่ใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าจะทำให้หน้าของเราอะแห้งนะคะ แล้วก็ผิวไม่สวยนะคะ ก็แบบนี้เลยล้างน้ำเปล่าไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแยมจะไม่ใช้ตัว เมคอัพรีมูเวอร์ที่เป็นเช็ดตาก่อนนะคะแยมจะลอง ใช้โฟม Medileen ตัวนี้นะคะ เพียวๆนะคะ จะลองพิสูจน์ดูว่าของเขาน่ะเป็นล้างออกได้ดีขนาดไหนนะคะ ก็กดโฟมลงไปแบบนี้นะคะ แยมเป็นคนแบบว่าชอบใช้เยอะๆนะคะ แต่จริงๆกดนิดเดียวก็พอแล้วนะคะ กดมานิดเดียวใช้ได้ทั่วหน้าเลยค่ะ ตัวนี้ของเขาเลิศจริงๆนะ มันออกทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดรองพื้น แป้งนะคะ อะไรต่างๆ ลิปสติกนะคะ แต่จริงๆ point makeup อย่างเช่นปากตาอะไรแบบนี้เราควรจะใช้ เมคอัพรีมูเวอร์มากกว่านะคะ เพราะว่ามันจะ ติดทนนะคะ ดังนั้นเราควรจะใช้ คลีนซิ่งที่แบบว่ามีผสมน้ำมันเล็กน้อยนะคะแต่วันนี้แยมจะมาทดลองให้ดูไงแยมก็เลยจะใช้ของ Medileen เพียวๆนะคะ นี่ขนาดตอนแยมแบบว่าล้างโดนตาเนี่ยยังไม่แสบเลยของเขาอ่อนโยนมากบอกเลย บางวันที่แยมขี้เกียจนะคะแยมไม่ใช้เมคอัพรีมูเวอร์จริงๆนะใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วมันแบบว่าสะอาดมากสิวไม่ขึ้นด้วยนะคะเห็นไหมคะฟองของเขาจะแบบว่าติดคราบรองพื้นออกมาเต็มเลยเป็นสีเหลืองนะคะเนี่ย มาสคาร่าอะไรหลุดหมดเลยนะคะ จะบอกว่าลิปของแยมตัวนี้มันเป็นลิปที่แบบว่าทนมากๆกันนะมากๆบินไป10 ชั่วโมงยังลิปยังติดอยู่เลยอะแต่ตัวเนี้ยตัวเดียวล้างออกเลยนะคะสุดยอดมาก แล้วแยมก็จะมาล้างน้ำเปล่าแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก็ล้างเสร็จแล้วนะคะเป็นไงคะโหสะอาดมากหมดทุกอย่างเลยนะคะเมื่อกี้จะเห็นว่าแบบหน้าแยมแบบเครื่องสำอางเต็มเลยค่ะตอนนี้แบบว่าเกลี้ยงทุกอย่างทั้งมาสคาร่านะคะดูดิ เกลี้ยงหมดทุกอย่างนะคะลิปนะคะออกหมดเลยค่ะก็จะบอกว่าปลื้มมากๆตัวนี้ค่ะตัวเดียวตอนนี้คือแบบว่าวันนี้แยมเหนื่อยมากนะคะแบบล้างหน้าได้เร็วขนาดนี้นะคะก็ลดขั้นตอนไปได้เยอะนะคะแล้วก็อาบน้ำอีกแค่อย่างเดียวนะคะแยมก็พร้อมนอนแล้วค่ะสำหรับใครที่แบบว่าขี้เกียจล้างหน้าเหมือนแยมนะคะก็ไปหาซื้อกันได้เนาะตัวนี้นะคะ Medileen นะคะมีขายที่พารากอนนะคะแล้วก็เอ็มควอเทียนะคะเทอร์มินอล21นะคะก็ลองไปหาซื้อกันดูได้เลยค่ะก็ถ้าเจ้าของ Medileen นะคะมาเห็นนะคะ ว่าแยมรีวิวตัวนี้ให้นะคะก็ยังไงส่งมาให้ที่ดูไบได้นะคะแยมยินดีรับหลายๆขวดเลยค่ะก็ชอบมากๆค่ะตัวนี้สำหรับวันนี้นะคะแยมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นตี 5อีกแล้วนะคะตอนนี้ไม่ค่อยสบายด้วยค่ะก็ บ๊ายบายนะคะเราเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ